สำหรับมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหาอาจารย์ตรงเตงนะครับ สุดยอดเซียนคำนวณของทางอำเภอเพ็ญนะครับ เอา เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปเอามื้อนี้เดี๋ยวรถเข้ามานะครับ เกือบบ่รอดนะครับ ทางแคบแคบนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แต่ว่าก็เอารถก็เข้ามาหอดมาถึงนะครับ มาหาอาจารย์ตรงเตงซึ่งได้ข่าวว่า ในงวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับเขานะครับสำหรับผู้ที่ตัดเลนสองตัวนะครับ เพิ่นให้แปดหนึ่งห้าหางเดียวเลยนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ส่วน ภรรยาของอาจารย์ตรงเตงนะครับ เพิ่นกะ ให้สองเจ็ดสองแปดนะครับ แต่ว่าเพิ่นขี้อายเพิ่นบ่ ให้ลงคลิปนะครับ ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่น ได้ข่าวว่าเพิ่นฝันดีแล้วนะครับ ได้ข่าวจากพ่อเยี่ยมนะครับ จากปู่เยี่ยมนะครับฝุ่นทางด้านนั้นแกปู่เยี่ยมนะครับ ไปออนซ่อน วัวน้อยออกใหม่ของอาจารย์ตรงเตงนะครับ ปู่เยี่ยมนะครับ เพิ่นก็กำลังไทยทำอยู่ วัวน้อยออกใหม่คลอดใหม่นะครับ นี่ครับอาจารย์ตรงเตงเพิ่นอยู่ให้อยู่หน้าเด้อครับเด้อซีทุกท่านครับเพิ่นอยู่แบบ สมถะอยู่แบบ เรียบง่ายนะครับ โดยเพิ่นใส่พลังแสงอาทิตย์นี่ครับ เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภ นี่แหละครับถูกโชคถูกลาภเพิ่นก็ได้ ไว้พลังแสงอาทิตย์มาใส่อยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับ อยู่แบบ สบายสบายนะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับโอ้ นี่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ปู่เยี่ยมเพิ่นก็ไม่เขียนไว้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ตรงเตงนะครับ วันนี้เด่นมาแล้วนะครับ แต่ว่าจะจะจริงหรือบ่จริง เท็จจริงประการใดเดี๋ยวเข้าไปหาอาจารย์ตรงเตงกันนะครับ ซึ่งทางด้านนี้ปู่เยี่ยมเพิ่นว่าเพิ่นได้มาแล้วนะครับเพิ่นมาเขียนไว้นี่นะครับ แต่ว่าก็เข้าไปทางด้านในกันนะครับ ไปถามกับ อาจารย์ตรงเตงเลยนะครับ นี่ครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นให้แปดหนึ่งห้านะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ เบิ่งว่างวดนี้เพิ่นจะให้โตใดนะครับ มาครับมาครับไปเบิ่งทางด้านในกัน นี่ครับเพิ่นเลี้ยงไก่นะครับ ตั้งฟาร์มไก่เลยนะครับ เพิ่นได้โชคดูไรกัน เดี๋ยวก็เลี้ยงไก่
สามคนคนละเศร้าเศร้าเศร้า
จักว่าได้ไก่ได้งัวเนาะ ถูกงวดหน้านี่จะบ่ได้ หลายอย่างบ่เนาะนี่ นี่ครับ ฟาร์มไก่นะครับ ไก่พันธุ์ไก่นะครับ ดูกัน บ่ได้ ซื้อได้หายากนะครับ ซื้อครั้งเดียวแล้วเลยนะครับ
หรือว่านากัน
เป่าใกล้หมาอย่างนี้บ่ให้หมาอย่างนี้
ไปซื้องัวอีกคนละ
วันหน้าได้งัวอีกติ
อืม
ได้อีกไหม
ได้ได้ตั้งแต่งัวได้ตั้งแต่นั่นบ่ได้ซื้อยากจังว่าจังหน่อย
ไหนจะงัว ได้หอดหมาให้หอดไก่หน่อย
<laughs>
มีครบ
ไก่ก็หลายเนาะโอ้นี่แล้วครับอยู่แบบนี้แล้วดี บ่ได้ไปยุ่งยากกับผู้ใด
ไก่สามแม่ คือนี่เพิ่งผงลงผิวผิวดิขนขึ้น บ่ อืมผิวลงขน
เอาว่าจังใดก็สิบ่ได้ ขอความฝันก่อนบ่น้อยเนาะ <laughs> เนาะผู้เยี่ยม
บอบอเขาบอกได้คือ เชื่อตัวเขาบอกเขาบอกออกได้ค่ะ
บ่ เฮ็ดจังใดเนาะบัดนี่เป็นเอาตีเป็นตัวใดก็ ตีเป็นตัวเลขแล้ววะ
ไปย่ำตีเอาเลยเด้
ฝันและบ่ฝันและบ่
อืมมาฝันฝันเขียวๆขึ้นเลยว่าสิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาฝันน้ำเนียมได้
เออ
วันก่อนคือฝันแม่นแท้
อืม
พระมหาโยมแม่นบ่ หรือโยมมหาพระ
ไปหาพัน
ไปหาพระ สององค์มาที่พระวัดใดล่ะนะ
นี่ละวันเท่านี้แหละ
ที่มีพระสององค์
งวดนี้เกิดฝันงวดต้นงวดแล้วก็คือมาแล้วเลยก็บ่ฝันอีก
อืม
ไปก็บ่ออกลูกทูบว่า
อืม
หนูมักออก
ฝันตัวใดแล้ววะฝัน
เอาเจ้าเอาไปออกแล้วเน่อย่ามาออกดูแค่
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ว่าบ่อยากออกก็สิออกคือเก่าหั่นล่ะติ
ออกเด็ดขาด
<laughs>
เขามักคนมักออก
เออเลขความฝันว่าเราฝันเห็นนั่นอิหยังกันล่ะ
งัว
ฝันเห็นพ่อซ้ายสันดอก สี่คนเพิ่นว่า มายามมาสั่นเพิ่นว่ามาหาว่าสั่น้
โอ ผู้ผู้ชายสี่คน
เออเออ กับเด็กน้อยสองคนว่าสั่น ยายหมี
จำมาออกออกก็จัง
ยายหมีเพิ่นก็เลยเตียน ห้าสี่สอง
โอ้เพิ่นตีห้าสี่สอง
เออ ห้าสี่สองบ่สี่ห้าสองอ่ะสี่ ห้าสองกับ
เออนี้
สี่สองนี่ล่ะ
เอาเนี่ยได้นั่งเฝ้ากันกันนี่ตัว
ครับผม
เออ
หืมมันสิถือก็
มันมันที่เป็นเลขตัวใดล่ะวะ มันที่เป็นตัว สี่สองห้าสองนี่ล่ะวะสัตว์เพิ่นว่า
อืม
เลขความฝันความฝันแม่นฝันสิ
ครับผม
อ้าวฟังฟังเลยเนาะงวดนี้เนาะ
ทั้งเลขความฝันทั้งเลขคำนวณแต่ว่าเข้ากันบ่ล่ะครับบัดนี้
เออ เอาอย่าไปตีให้กันผู้หนึ่งออก
ระ ระวังนั่น
ไปตีด้วยกันบ่ได้เออมันอันนั้นอันนั้นเขาเจ้าเรียกฟันไปออกล่างดอกส่วนมากจะเรียก
บนผู้หนึ่งออกล่าง <laughs> เออ
บ่
ล่าง
ออกสูงวด้
โอ คืองวดว่าหันสองเจ็ดสองแปดก็ไปออกล่างเนาะ
อืม
เออ
สองแปดสอง
อันนั้นมันเลขบน
เหมือนออกล่างงวดข่อยเลขข่อยื
อ มเอาผู้หนึ่งเก่งบนผู้หนึ่งเก่งล่างเนาะ
อืมอันนี้มันเลขบน
ครับผม ผู้หนึ่งเก่งบนผู้หนึ่งเก่งล่างเอา
บ่ได้เก่ง ฝันไปซื้อ
โอ
บ่ได้แย่เก่งเปีย
้ฟันนั่นแหละครับ ฟันฟันก็ไปเข่าคักเข่าแน่เพื่อเว้ย สิได้ลงบนทั้งสองอย่างเตีย
สองแปดหกคือก่อนบ่จันคิดว่าเออ
เอาสองแปดหก
คอยปลายเพิ่นว่านี่
สองหกแปดบ่หรือแปดหก
สองแปดหก
สองแปดหก
ไปหนังผักผักมันมันมี นี่เกิดจะถืออยู่เด้อ
โอ้ยผู้ขายเขียนลงสองหกแปด
ไปเปิดมีสาม
โอ้
หกแปดเออบ่เป็นหยังดอกมันมันเด่นเด่นหกกอดกัน
สอง เออ อ่ามันกอดกันมาเนาะ
เรียกกอดกันมากเลย
ได้เท่านี้ย้ายสูงสุดถือหาพัน
อ่า
ถ้าถือหมื่น
ตัวนี้สรุปแล้วก็ยึดตัวเดียวกัน
เอากับ เขาบอกว่า แค่สูงสุดแค่หาพัน
เพราะว่าเลขเลขงวดนี้มันบ่ชนกันเด้อ เนี่ยสูตรนี้กับสูตรอีกนึงบ่ชนกัน
อ๋อ
มันบ่ชนกัน มันชนกันบ่มันชนกัน บ่หลายตัวนะ
เบิ่งจักหน่อยดูอืม
เอาลูกออกของแม่
บาดยังออกจะบอกนะบอกว่า
บ่ บ่เป็นหยัง
เอาปากกามามาแถมตัวหนึงก็ได้
มาหาแม่มันเหรอ
เออ
มาหาแม่
มีตัวแถมอีกอยู่บ่
มีตัวแถมอีกเอา
มัน
ตัวแถมก็ได้ครับ
มันเลข อันนี้สูตรหนึ่งอันนี้อันอีกสูตรหนึ่งมีเด็กสองสูตรแต่
อืม
อ๋อครับผม
สูตรก่อนมันชนกันคือสิมันชนกันนี่สิ
อืม
ตัวนี้บ่ชน
อืม
มันชนบ่กี่ตัวเห็นนะ
อืม
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวนี้
กอดกอดกอดผู้น้อย อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าฟ้องเฮ็ดลูก
นี่ตัวหนึ่งถึงสี่เอากะให้บอก นี่
อายอยู่มสามจะขึ้นมสี่ นี่กุก
ศูนย์ห้าแปด
เนี่ย
ตัวเก้าตัวจัน
ตัวเก่า
อืม
โอ้โหคือให้ผมซ้ำใจให้น้องงวดก่อนงวดก่อนแปดห้าศูนย์ผมนี่
ถ้าว่าเลขก็ตัวเก่าหั่นแหละเลขบน
แล้วซ้ำหนักบ่
เนี่ย
ฝันว่าคนผู้เก่า
มัน
คาดว่า
ขึ้นมา
อืม
ตัวออกรู้บ่
แต่ว่าข่อยฝันผู้ผ่าน
คนผู้เก่าขึ้นมาก็หาเท่าแล้ว
เนี่ยอีกสูตรหนึ่ง
อืม
มากหาแปดแปดห้าแหละ
เพราะว่า ให้ไปสองตัวโหลด
อืม
ให้ได้อยู่กกใหม่ข่อยก็ซื้อมันเดาอยู่
เนี่ย
ศูนย์ห้าแปด
คนซื้อหลายเลย
เอา เอาไว้แซวเด้อ
เปิดเอาลงดูสู่คนซื้อ
ศูนย์ห้าแปดเอง
เอาสิซ้ำให้อีกจากคลิปอยู่ดอกครับ
เพราะว่า
สำหรับพ่อจาน
เออเออเออเฮ็ดเฮ็ดน้อยจะออก
หลักร้อยมันก็มาแหละหลักร้อยมันก็มีติดติดสองติดศูนย์ตัดเอาเอาแค่สองตัวนี้หลักร้อย
อืม
หลักหน่วยนี่
เฮ็ดเฮ็ด
แต่บ่ทิมตัวนี้บ่ทิมคือบ่ทิมคือแปดแปดห้ามทิม
น้ำผึกมันออกนี้
ครับผม
แปดนี่
มัน
แปดนี่เป็นตัวเด่นแล้วบอกพ่อจาน
แปดแปดนี่
แปดสี่สองในเลขประจำวันบ่ทิมบ่ได้
อืม แปดสี่สอง
บ่เป็นหลักสิบก็เป็นหลักหน่วยเลยเห็นบ่ครับ
อืม ส่วนมากเป็นหลัก
แม่
หลักสิบ ตัวนี้ไม่หลักสิบส่วนมากเป็นหลักสิบเด้อหลักสิบบ่เด้อ
อืม
บ่สิบกันบ่สิบเที่ยกับสิบเที่ยกับหน่วยมาเหมือนกัน
ขาพ้อง แมวมัก
ครับผม
อืม
เราจะมักคนดัง
บ่แปดหก
เรื่องเลขแม่จะซื้อบ่ได้
กับสองหกกับแปดเจ็ดสินะแต่ว่าเลขนี่บ่บ่หลุดนี่หลักหน่วยนี่
บ่
ครับ
บ่เอาแปดหกเอาสองหกกันวะ
ห้าเจ็ดมันซื้อบ่ได้เขาบอกคือการซื้อเออ
เออ นี่
เลขคือป้ายรถมอไซค์ข่อยคันดำออกทุกงวดทุกงวดแต่ว่าเลขจะออกตัวนี้ด้วยจานออกอีหาเจ็ด
เพราะงวดนี้มันบ่ชนกันคือสูตรนี้
ก็ได้
งวดก่อนมันชนกันเด้
ครับผม
ชนกันมากก็คือ
ได้ยังซื้อบ่ได้เขาบ่ขาย
งวดนี้มันมี
บอกว่าไปซื้อเขาก็บ่ขายนี่ เต็มเลยเขาก็ได้งวดแปดสองอย่างย่ายเขาก็ได้ถือหนึ่งมาเนี่ย
เขาตัดเอานะ
งวดนี้ก็ปันต่องวดก็ปันมาต่องวดตลอดนะแต่ว่า
แต่งวดนี้บ่มีหารบ่ สูตรนี้บ่มีหาแต่สูตรนี้มีหาสินะ
ครับ
งวดมันออกปีนึงเขาก็บอกง่ายเขาซื้อเขาเขาก็ซื้อเลข
หาก็มาใส่มันก็จะศูนย์หา
อืม
เขาก็ว่าเด่นเนี่ยเลขเนี่ย ถ้าบ่ถือคือข่อยหยุดปั๊บหมด
เดี๋ยวมีสองหางแค่นี้
ข่อยคนหนึ่งสัตว์เขาบ่เล่นต่อ
เรียกบ่หลาย บ่ต้องเอา
สองหางสามตัวล้วน
อืมบ่ต้องเอาหลายตัว
มันจะมันสี
ๆครับผม
แค่สองหางแค่นี้
แน่เขาใส่แม่นเด้
โอ
ตัก้
คันนั่นก็ไปคือไปตัด
ตักเอาไปเสียนั่น
สองตัว
ตัดสองตัวอืม
เนาะครับ ตัดสองตัวถ้าสองตัวก็มีห้าแปดหกแปด
โอ้นายลูกเคยเต่าบอกได้
อืม
ร่วมเอวดี
คืองวดก่อนก็บอกว่าตัดแน่เด้อตัดแน่เด้อก็ให้ตัดเอางวดก่อนยังบอกว่าให้ตัดอยู่
เกิด มีแต่
ครับ แต่ว่ามันก็ยากนะมันเดียวนี่ละยากนะมันเบิดไว้มัน
อืม งวด งวดก่อนก็บ่ได้เขียนให้แบบนี้
หมดแผงไว้นี่แหละครับ
มีแต่ว่านั่นเขีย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 นแบบ
จากต้นหน้ามาบ่ทันเอาลงยังวะ
ครับ
เดี๋ยวมาแต่บ้านสองถัง
โอ้ยงวดนี้ก็สิบ่ได้น้ำเพิ่นอีกแล้วนี่หมดแล้วลอตเตอรี่ก็ได้
เอา
ที่ดีกันหมดแล้ว
เอาเอา
<laughs> ทิมไว้เบิดไว้
พอปล่อยออกไปได้สองมือ
เต็มไว้
ก็หมด
ครับผม
เตรียมเล่นบ่
เต็ม
หมดแล้วมาเพ่นบ่มีแล้ว
อืม
หกแปดเนี่ย
หกแปด
โอ้มันก็ดังเดียวแถววะ
แปดห้า
หกแปดแปดหก
หกแปดห้าแปด
แปดห้ากับหกแปด
อืม
มันอยู่ใกล้กันคือ
อืมเต็ม
พอได้ตัวนึงบ่เคยซื้อไว้
มันหลุดบอลมันหลุดพวกนี้
ก็มันยากกับลูกหน่อย
ครับผม
ถ้ามันชนกันคือยังงวดก้อนนี่สองสูตรนี่โอ้ย
ถ้ายุมาแอลคนเนี่ย
อัดเต็มที่เลย
เอามีแนวอัดปากข้ายุ่นเนี่ยเขาไม่มีแนวอัดปากแอลไปซื้อ
ครับ
เพราะว่าถ้าสามถ้าถ้าสองตัวนี่
ใช่ป่ะ เดี๋ยวมาปั้นเดี๋ยวเอาตีนเนี่ย
ถ้าถ้าสองตัวมันหลายหางดิที่พวกนี้
จ่ายเงินมันนี่
ครับ
ถ้าเข้าเล่นอัดอัน
อืม
เราประกบสองตัวมันได้หลายแต่ประกบตัวเดียว
กินได้คามเราเขียวหัก สุกแล้วบอกสุกแล้วไม่ชูย่ายยำได้ละ
ม้วนใส่กันเลย มัดใส่กันไว้รวด
เขียวเขาบ่ดีเขียวไข่หักของมันยำได้แบบคามก็แล้ว
ครับ โอ้ แต่ละสูตรนี่แสดงว่างวดนี้นี่ มีเพี้ยนกันอยู่บ่หลายเนาะครับเนาะ
บ่เพี้ยนบ่หลายมันมี
เพี้ยนบ่หลาย
งวดนี้สูตรนี้บ่มีหาแต่สูตรนี้มีหาสินะ
ครับผม
เนี่ย แต่เอาแปดแปดสี่สองจับนิ่นเลยตัวนี้ตัดติดแปด
หัวไข่มักกิน
ครับ แต่ที่หลักๆก็คือเด่นแปดมาแล้ว
พวกข่อยแล้วเขียวว่ามัน
เด่นแปด
ครับผม
เขียวเดียวข่อย ผมบ่งอกผมข่อยผมข่อยงอก
เด่นแปดเลย
อืม
นะครับแปดนี้
สี่
อย่างอยู่ก็คืออยู่หลักสิบหลักหน่วยเท่านั้นเนาะครับเนาะ
อ่าลักสิบลักหน่วยนั่นลักร้อยไปบ่ได้
สี่หก
ไปบ่ได้
เพราะงวดก่อนมาเรียนมาลอยเลยดิงวดก่อนมาลอยแล้วไปบ่ได้
ของลูกน้องเขาก็ได้ลูกเคยแล้ว
ครับผม
ตอนนี้มันเป็น
เอาผัวสับ
จับใส่กัน
บ้านเขาแต่งงานเท่าที่ ต้องหาปีนี้เลย
พ่อเราไปเลยก็กลับ
อืมไป
เย้
บอกเขาได้ลูกเคยได้ย่าย ใหญ่ไปแล้ว ลูกข่อยมัน
สองหกแปดศูนย์ห้าแปดนะครับ หลักสิบจะเพี้ยนกันอยู่เล็กน้อย จะมีเพี้ยนกันอยู่ที่หลักร้อยกับหลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยแปดนะครับ
ไข่กับงานเขามาถือกัน
สองหกแปดศูนย์ห้าแปดนะครับ แต่ว่าก็ต้องตัดเล่นสองตัวน้ำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตัดเล่นสองตัวด้วย แล้วก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ทางช่องสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบสี่ นี่เท่านั้นนะครับเด้อ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ
ว่าเขียงมือเทียนไข่ง่ายมันจะว่าไก่
สองตัวนี้บ่ได้จับให้เล่นมาครับอาจารย์ครับ
เขียนเพราะว่า
ก็จับให้กับพี่ซองหางกันเลยเหรอ ก็จับให้ก็มูละ
ครับจับสองตัวให้น้ำเลยครับ โอ้ หกแปดห้าแปดเท่านี้เนาะครับเนาะ
ก็เอาแผงหนึ่ง ก็เอาแผงหนึ่งนะ
บ่จับหลายซ้
ครับผม
ขายแล้วก้อนมู
หกแปดกับห้าแปดนี่นะครับ
ำ มาแข่งกันติดแปด
มักติดแปด นะครับ
เอากลับเอากลับนำก็ได้เลขกลับคือมันเป็นกลับเลขกลับว่ามันเลขนั่น
ครับผม
เนี่ยนี่คือ
เลขไทยนี่
แต่ว่ามักตัวได้หลายบัดนี้ครับบัด
มักตัวนี้หลายกว่า ตัวนี้ร่อง
โอ้ ครับมักหกแปดหลายกว่าเนาะ
ตัวนี้เน้น
เน้น หกแปด
ไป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 เปิดมองนี่ไปไปเปิดเอาเปิดไปเอาซ่องเอากีบมาหรือ
เขาเรียกกัน
ครับผม
ถูกบ่
เน้นอยู่ที่หกแปดนะครับ สามตัว
ไปเอานี้
สองหกแปดนะครับ
เปิดซ่องออกมาอย่างโอ้ยบอกว่าจะกีกซ่องออกมา
ต้องเลยอาจารย์
ซ่องแค่โทรศัพท์ล่ะ
เอา แต่ขอบบุญขอบคุณ อาจารย์ลงเตียงนะครับ ที่ให้แนวทาง เค เอฟ ซี เนาะครับเนาะ เอาในงวดที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่ตัดเหรียญเพิ่นก็จะได้กันไปนะครับ แปดหนึ่งห้านะครับ
เดือนหนึ่งใครวะนะ
มางวดนี้ก็ล่องล่อรุ่นเบิ้งนะครับ ว่างวดนี้ของอาจารย์ตุงเตียงเซียนคำนวณแห่งอำเภอเพ็ญเฮาจะเข้าอีกหรือบ่นะครับ กับพินิจพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ซึ่งเซียนเพิ่นก็เข้ามาหลายงวด แล้วนะครับ แล้วงวดนี้จะเข้าอีกหรือบ่ก็ล่อรุ่นกันในวันที่ สิบหกธันวาคมหกสี่นี่นะครับ บ่หลายหางนะครับเด้อสำหรับอาจารย์ตุ้มเตียงเพิ่นให้งวดนี้นะครับ สองหกแปดแล้วก็ศูนย์ห้าแปดนะครับ
ก็กินหลายไก่นี่
นี่ครับ
เอาหยามันกินมัน
สองหกแปด กับศูนย์ห้าแปดนะครับ
ไอ้แก้ววัด
สองตัวเน้นอยู่ที่หกแปดนะครับ
เอา
ตัวร่องก็คือห้าแปดแปดห้านะครับ เอา เอฟ ซี ท่านใดมักชอบจังใดก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับเด้อ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆและข่าวสารดีๆจากทางช่องทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับ ถ่ายทอดสดนี่ก็คงจะขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณอาจารย์ตรงเตงนะครับที่
เช่น สี่สี่สองหลายนะสองหา
ซื้อเลขข่อยละ
ให้
เลขล่าง
ตัวเลขแนวทางนะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเราก็ เราเขียนก้อนไข่ลูกสาวเราบ่ให้บ่ได้
นะครับ
มาเขียนให้มึงมา เราซื้อก้อนข่อยวิ่งมาก้อนแปดสอง
เอา ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีโชคมีชัยกันนะครับในงวดประจำวันที่สิบหก
บ่ได้เด้ลูกเราเขียนให้
ธันวาคม หกสิบสี่ นี่นะครับ สำหรับถ่ายทอดสดนี่
ผู้ใดเราไปซื้อน้ำใส่เขาบ่เขียน
ขอให้
ซื้อไอ้ลูกสาวเราละ
อำลาพาจากพี่จากน้องนะครับรอติดตามตอนต่อไปว่า
ก้อนข่อยว่าซื้อเลขไรแปดสองสองแปดให้มึง
แอดจะเดินทางไปณสถานที่แห่งใดอีกนะครับ
ว่าที่จะซื้อเลขไรแล้วซื้อเลขไร
สำหรับถ่ายทอดสดนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
เอาตัวใดล่ะนะ เอาตัวใด
ซื้อ